อาจารย์โอเล่ทัก หลังสงกรานต์ วงการบันเทิงจะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส เตือนวิกฤตการเงินหลังสงกรานต์ ทักคนที่มีชื่อเสียงในวงการ ล้มหายตายจาก ยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเร็วๆนี้จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส วันนี้จะมาเปิดเรื่องราวชีวิต ต้องอยู่กับผีตั้งแต่เด็ก เห็นผีจนเป็นเรื่องปกติ แถมยังเคยโดนล้อว่าเป็นบ้า อีกทั้งยังเตือนวิกฤตการเงินหลังสงกรานต์ แบบไม่เคยเกิดขึ้น และไม่เคยเห็นมาก่อน และเร็วๆนี้จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ จากนี้ไปจะมีอีกไหม คนที่มีชื่อเสียงในวงการจะเสียชีวิต อาจารย์โอเล่ตอบ ที่เคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ดวงดาวล้มหายตายจาก ล่วงหล่นจากท้องนภามาสู่ดิน จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้ในบุคคลที่มีชื่อเสียง จะยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ เกี่ยวกับอุบัติเหตุ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะช่วงประมาณสิงหาคม จะมีเรื่องเกี่ยวกับบุคคลแนวหน้า บุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ ที่เป็นนักการเมือง ตรงนี้จะเข้มข้นขึ้น ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป หมายถึงการจากไปอะไร อาจารย์โอเล่ตอบ การล้มหายตายจาก อาจารย์โอเล่ทำนายว่า จะมีดาราเลิกกัน ก็มีเลิกกันจริงๆ อาจารย์โอเล่ ครับ เหมือนอาจารย์โอเล่มองเห็นอนาคต อาจารย์รู้ได้ยังไง อาจารย์โอเล่ตอบ ใช้วิจารณญาณนะครับ มันจะมีอยู่สามประเด็น อันดับแรกเลย เชื่อในเซนส์ตัวเอง แต่จะต้องตรองก่อน จริงๆ ผมก็ไม่ได้เชื่อนะ บางทีมันอาจเป็นไปไม่ได้ก็ได้ แต่ที่ครูบาอาจารย์เขาสอนมานั้น คือวิชาโหราศาสตร์ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง คือวิชาสถิติด้วย เมื่อมีการดลจิตดลใจ หรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยพระนามแล้วกัน มาบอกมากล่าวบ้างส่วนหนึ่ง หรืออีกส่วนหนึ่งที่เอาไปคำนวณ อย่างเช่นโหราศาสตร์ช่วงนี้ ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาแล้วโดยสมบูรณ์ อีกอันหนึ่ง คือช่วงผลัดเปลี่ยนของดวงเมืองด้วย นั่นคือดาวมฤตยู ราศีเมษเข้ามาสู่ราศีพฤษภ ตรงนี้ย้ายมาแล้วครั้งหนึ่ง ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล้มหายตายจากกันมาก และดวงดาวประเภทนี้ มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มีบุคคลสำคัญ มีการสูญเสีย มีอะไรชัดเจนขึ้น แน่นอนครับ มันคือสถิติ มันโคจรเวียนมา บวกกับการสัมผัสอะไรบางอย่าง ที่วัดอินทรวิหาร เมื่อปีที่แล้ว เกี่ยวกับบุคคลที่อยู่แนวหน้า มีชื่อเสียง ทำคุณงามความดี ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติ มีความเสี่ยงสูง เดือนเจ็ดถึงเดือนแปด จะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศของเรา อาจารย์โอเล่บอกว่า การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ขอใช้คำว่าโลกก็ได้ และเรื่องของการเงิน ทั้งภายในและภายนอกประเทศที่ไม่เคยเกิด ไม่เคยเห็นมาก่อน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยน สกุลเงินก็ดี ที่มันพลิกฟ้าพลิกดิน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เดือนเจ็ดถึงเดือนแปดเป็นต้นไป จับตาดู มันจะหนักกว่าโควิดไหม เพราะโควิดทุกอย่างหยุด คนตกงาน เสียชีวิตกันเยอะมาก อาจารย์โอเล่ตอบว่า นี่เป็นการตื่นตัวมากกว่า ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่ง มันจะทำให้เศรษฐกิจเคลื่อนไหว และคึกคักขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทย ผมเชื่ออย่างหนึ่ง ประเทศไทยเรียกว่า พระสยามเทวาธิราช เทพยดาคุ้มครองอยู่ อันนี้มันคือโอกาสของประเทศไทยอย่างหนึ่ง เราต้องเตรียมรับมือกับเรื่องที่เกิดขึ้นยังไง อาจารย์โอเล่บอกว่า ขอแนะนำในเรื่องของการลงทุน และการใช้จ่าย ต้องวางแผนทางการเงินดีๆ บอกเลยว่า ปีกระต่ายนี้ไม่ธรรมดา เป็นกระต่ายเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องเศรษฐกิจ ครึ่งปีหลัง มันอาจจะได้สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นในเรื่องของระบบการเงิน แต่มันใหม่ มันอาจจะเป็นอะไรที่ยังปรับตัวไม่ทัน หรือใหม่ และไม่ดีกับกลุ่มธุรกิจบางกลุ่ม จะมีข่าวเกี่ยวกับดาราถูกโกงด้วย เป็นดาราและหลายคนนี่หรอ อาจารย์โอเล่ตอบว่า ตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไป การลงทุน การเซ็นเอกสาร เซ็นสัญญา บุคคลที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะพี่ๆศิลปินทั้งหลาย ต้องระมัดระวัง จะมีข่าวปรากฏชัดเจน ในเรื่องของการโอ้โห ทำไมถึงทำกันอย่างนี้ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องโดนโกงอย่างนี้ล่ะ และจะมีการอึกทึกครึกโครม ในเรื่องของสัญญาและเอกสาร ในเรื่องธุรกิจที่ไม่เป็นธรรมดาเกิดขึ้นมากมาย หลังสงกรานต์จะมีข่าวดีไหม อาจารย์โอเล่บอกว่า ข่าวดีของบางกลุ่ม แต่ผมจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ในการลงทุนเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ กระเตื้องอย่างมากมาย ใครที่ขายที่ดินต่างๆ ตรงนี้จะคึกคักมาก เกี่ยวกับเรื่องการปลูกสร้าง เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนซื้อโรงงาน ช่วงประมาณเดือนหกถึงเดือนเจ็ด ตัวนี้จะเห็นผล แล้วจะมีมิติใหม่เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ช่วงจากเดือนเจ็ดจนถึงปลายปีจะโดดเด่น โดยเฉพาะประเทศไทย และเศรษฐกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว อาจารย์โอเล่ไม่พกวัตถุมงคลเลย เพราะอะไร อาจารย์โอเล่ตอบว่า ถ้าย้อนกลับไปทางประวัติศาสตร์ ในสมัยก่อน เขาไม่ได้สร้างพระไว้ห้อยคอ เขาสร้างพระไว้สืบพระพุทธศาสนา เป็นพระที่บรรจุในกรุ เป็นพระดินเผาตามกำลัง ตามแรงที่จะสร้างได้ ไปไว้ในเจดีย์ คนโบราณจะพกมากเลยนะ ตะกรุด ลูกประคำ เครื่องรางที่ไม่ต้องปลุกเสก เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือเอามาประสิทธิ์เอง มีแค่นี้ อาจารย์โอเล่มีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อ เวลาคนมาพูดว่าไม่จริงหรอก ไม่เชื่อ อาจารย์โอเล่รับความจริงตรงนี้รู้สึกยังไง อาจารย์โอเล่บอกว่า ตรงนั้นคือสิทธิส่วนบุคคลของเขา เขามีสิทธิที่จะเลือกเชื่อ เลือกที่จะศึกษาได้ แต่ไม่เป็นไร แต่คนที่เชื่อแล้วไม่เข้าใจ อันนี้น่ากลัวกว่า หมายถึงคนเชื่อแล้วงมงาย เชื่อแล้วแปลความหมายไปอีกทางหนึ่ง เวลามีคนคอมเมนต์แย่ๆ มันมีคำไหนที่ติดอยู่ในใจไหม อาจารย์โอเล่บอกว่า อันนี้ก็เป็นสิทธิของเขานะ แล้วแต่เขาจะเขียน แต่ให้เขาดูเอาเองดีกว่าว่า สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่นำเสนอ สิ่งที่เป็นไป เอาไปศึกษา และสรุปเอาเองดีกว่า คอมเมนต์แย่ๆ มีอยู่ทุกที่แหละ เพียงแต่ว่าเขาจะมองยังไงก็แล้วแต่ สักวันหนึ่ง ผมเชื่อว่าเขาคงเข้าใจ